คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของตักบอลรวยตักบอลรวยงวดประจำที่1ตุลาคม2566ตักบอลรวยให้เลข9เลข5เลข4ชุด2ตัวให้ถ้าเลข9มันก็จะมี91 96ถ้าเลข5มันก็จะมี52 58ถ้าเลข4มันก็จะมี43 47ชุด3ตัวให้139 758 024สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตักบอลรวยให้128ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก812ให้128ออก812เข้าตัวโตของเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ตักบอลรวยจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ต้นลาภลอยลาภรวยงวดประจำที่1ตุลาคม2566ลาภลอยลาภรวยให้เลข9เลข5เลข7ชุด2ตัวให้ถ้าเลข9มันก็จะมี91 92 93 98ถ้าเลข5มันก็จะมี51 52 53 58ถ้าเลข7มันก็จะมี71 72 73 78สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลาภลอยลาภรวยให้12ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก812ให้12ออก12ถูกเลขท้าย2ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ลาภลอยลาภรวยจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ต้องมองเพ่งเล็งงวดประจำที่1ตุลาคม2566มองเพ่งเล็งให้เลข3เลข6เลข2ชุด2ตัวให้ถ้าเลข3มันก็จะมี31 35ถ้าเลข6มันก็จะมี67 68ถ้าเลข2มันจะมี20 29สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามองเพ่งเล็งให้12ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก812ให้12ออก12ถูกเลขท้าย2ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้มองเพ่งเล็งยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัวเลขดังตามกระแสงวดประจำที่1ตุลาคม2566เลขดังตามกระแสให้เลข5เลข4เลข0ชุด2ตัวให้ถ้าเลข5มันก็จะมี52 53 56 51 59ถ้าเลข4มันก็จะมี41 42 46 47 48ถ้าเลข0มันก็จะมี03 06 09 02 01สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขดังตามกระแสให้21ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก812ให้21ออก12ถูกตัวกลับของเลขท้าย2ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้เลขดังตามกระแสยังจะให้เขาเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตกเพชรเปาลาบงวดประจำที่ 1 ตุลาคม 2566 เพชรเปาลาบให้เลข 2 กับเลข 7 ตัวเดียวให้เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันจะมี 21 23 29 02 42 62 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 78 79 75 07 37 47 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเพชรเปาลาบให้ 46 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 46 ให้ 46 ออก 46 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขดังตามกระแสยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัวทีเด็ดมหานิลกาฬงวดประจำที่ 1 ตุลาคม 2566 ทีเด็ดมหานิลกาฬให้เลข 2 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 2 มันจะมี 23 28 29 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 54 56 51 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาทีเด็ดมหานิลกาฬให้ 82 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 812 ให้ 82 82 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ทีเด็ดมหานิลกาฬอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตัวเลขเด็ด 11 มังกรงวดประจำที่ 1 ตุลาคม 2566 เลขเด็ด 11 มังกรให้เลข 3 เลข 0 เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 36 38 39 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 04 05 07 ถ้าเลข 2 มันก็จะมี 21 24 29 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด็ด 11 มังกรให้ 18 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 812 ให้ 18 18 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเด็ด 11 มังกรยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัวรวยโชคมั่งคั่งงวดประจำที่ 1 ตุลาคม 2566 รวยโชคมั่งคั่งให้เลข 1 เลข 4 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 12 19 15 16 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 43 47 40 49 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 82 86 87 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยโชคมั่งคั่งให้ 82 กับ 81 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 812 ให้ 82 กับ 81 82 กับ 81 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้รวยโชคมั่งคั่งจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตัวเลขเด่นจากโซเชียลงวดประจำที่ 1 ตุลาคม 2566 เลขเด่นจากโซเชียลให้เลข 1 เลข 9 เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 10 15 16 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 90 95 96 ถ้าเลข 2 มันจะมี 20 25 26 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด่นจากโซเชียลให้ 28 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 812 ให้ 28 28 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่าวันนี้เลขเด่นจากโซเชียลอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัวรวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำที่ 1 ตุลาคม 2566 รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลข 6 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 62 69 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 83 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ 18 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 812 ให้ 18 18 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้รวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตดลุ้นเลขรวยกับรัฐงวดประจำที่ 1 ตุลาคม 2566 ลุ้นเลขรวยกับรัฐให้เลข 9 กับเลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 98 97 94 90 29 59 39 69 ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 18 17 14 10 21 51 31 61 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลุ้นเลขรวยกับรัฐให้เลข 4 กับเลข 6 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 46 ให้เลข 4 กับเลข 6 เลข 4 เข้าหลัก 10 เลข 6 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้าเรามาตามกันว่างวดนี้ลุ้นเลขรวยกับรัฐยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัดสูตรพารวยงวดประจำที่ 1 ตุลาคม 2566 สูตรพารวยให้เลข 4 เลข 1 เลข 3 เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 47 40 48 42 ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 17 10 18 12 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 37 30 38 32 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 57 50 58 52 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสูตรพารวยให้เลข 4 กับเลข 6 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 46 ให้เลข 4 กับเลข 6 เลข 4 เข้าหลัก 10 เลข 6 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้สูตรพารวยอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตัดเส้นทางช้างเผือกงวดประจำที่ 1 ตุลาคม 2566 เส้นทางช้างเผือกให้เลข 2 เลข 3 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันจะมี 21 26 28 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 35 37 30 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 94 95 96 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเส้นทางช้างเผือกให้เลข 8 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 812 ให้เลข 8 เลข 8 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เส้นทางช้างเผือกอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ตัวรวยออนไลน์งวดประจำที่ 1 ตุลาคม 2566 รวยออนไลน์ให้เลข 8 ตัวเดียวให้เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ 83 84 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้รวยออนไลน์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็จะชีพจรเลขงวดประจำที่ 1 ตุลาคม 2566 ชีพจรเลขให้เลข 5 กับเลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 51 54 58 05 35 95 ถ้าเลข 2 มันจะมี 26 27 28 42 32 92 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ชีพจรเลขจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ต่อร้อนประหลอดแตกงวดประจำที่ 1 ตุลาคม 2566 ร้อนประหลอดแตกให้เลข 1 กับเลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 19 12 18 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 03 06 07 ชุด 3 ตัวให้ 815 910 230 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ร้อนประหลอดแตกจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็จะฟ้าบดาทรัพย์งวดประจำที่ 1 ตุลาคม 2566 ฟ้าบดาทรัพย์ให้เลข 7 กับเลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 78 79 07 47 ถ้าเลข 2 มันจะมี 25 26 32 12 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ฟ้าบดาทรัพย์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ตอนบังเอิญงวดประจำที่ 1 ตุลาคม 2566 บังเอิญให้เลข 4 กับเลข 8 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้บังเอิญจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เงิน 31 41 91 18 38 98 ชุดทอง 738 798 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอ ก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ